สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เสาร์วัน อังคาร ที่ 28 เมษายน 2563 นะครับ ขออภัยในเสียงรบกวนนะครับ พี่น้องแอดกำลังให้สร้างฮอนมาต่อเติมหลังคานะครับ เป็นจังไดเนาะครับสำหรับ เมื่อวานนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าสีบอปันใดเนาะครับพี่น้อง เซียนเพิ่นก็ให้มาเกียรมาหา แอดก็ได้มา3มาจับใส่กันอยู่นะครับ หา3 3 5 3 7 7 3ปรากฏว่า55ของเซียนเพิ่นนั่น เป็น65พี่น้อง พิเศษ แล้วก็ไปใกล้ๆ ของ VIP ล่าสุด 5335กลายเป็น 23 นิดหน่อยนะครับ ก็นี่แหละครับมันเป็นแนวทางนะครับ ก็บ่สามารถสิรู้ได้ดอกว่าสิออกตัวใดนะครับ ว่าเด็ดว่าเด่นขนาดใดคันมันบ่แม่นดวงแม่นวางของเฮาก็บ่ได้คือเก่าหรอกครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเฮามีการลงทุนก็ ผ่อน บางมื้อถ้าบ่เป็นตาลงก็บ่ต้องลงนะครับเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางบาง มื้อบางวันฝันดี ส่งคือก็จังลงทุนนะครับ เงินค้ำอีหยังก็ช่วงนี้ก็ช่วงเศรษฐกิจ ฝืดเครียงนะครับ เบิ่งไปเป็นการแก้เส้งแก้เงากันไปนะครับซอยเหลือแก้คุณกันไประวังเจ้าของช่องกับ FC ผู้เบิ่งนะครับ กรุณาเบิ่งให้จบนะเด้อครับเด้อซอยกัน ซอยเหลือแก้คุณกันไปนะครับ ทางแอดก็สิพยายามหามาลงนะครับ สำหรับมื้อนี้แอดก็ไปคุยกับเซียนอีกท่านหนึ่งนะครับเพิ่นก็ให้มาบ่หลายคู่นะครับแรงใหม่ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับแรงนี้ก็ได้ คำว่าใช้ได้ก็ คอยมาซีมเบิ่งนะครับบ่ซีมก็แนมเบิ่งซะก่อนนะครับเนาะ หาลังเตียมันแมนมันใช่นะครับ ก็เลย มานำเสนอ FC พิจารณาร่วมกันนะครับ ถ้าหามักก็จัง ล่องถ้าบ่มักก็เลยนะครับ เบิ่งไปสะก่อนซ่อมไปสะก่อน สำหรับเลขเพิ่นบ่มีหลายคู่บ่หลายหางนะครับบ่ถึง10 8 เพิ่นว่าพยายามสิบ่ให้ถึง10นะครับ มีอยู่8หางนะครับ แต่ว่าก็ พอพี่น้องอยากกลับก็กลับเอานะครับ บนล่างยังก็แยกเอากันไปนะครับ เพิ่นก็ให้มั่น8หาง8คู่ นะครับ สำหรับหลักเพิ่นมือนี้นะครับ เด่นคือเก้านะครับ เด่นเก้ามือนี้เก้านะครับวิ่งลูดได้ว่าซั่น สิแม่นหรือบ่แม่นก็อย่าว่ากันเนาะครับเนาะแต่ว่า ก็ได้มาจังสี่นะครับได้มาแบบนี้ เฮาก็จังค่อย แนมกันไปเบิ่งกันไปนะครับว่าสิแม่นบ่ สิใกล้เคียงบ่นะพี่น้อง แต่สำหรับครูเพิ่นก็จับให้อยู่ดอกครับ แต่ว่าถ้ากลับก็ให้กลับเอานะครับ ถ้าบ่อยากกลับก็บ่เป็นหยังนะครับ เตรียมสมุดปากกาไว้พี่น้องแอดจะบ่ได้ขึ้นตัวเลขเนาะครับ แอดจะบ่ได้ขึ้นตัวเลข ให้นะครับ จดไว้แอดก็สิค่อยๆคุยกันไปเว้ากันไปนะครับ เด่นเก้าวิ่งเก้าลูดเก้า พี่น้องถ้าบ่อยากลูดก็แค่วิ่งเอาก็ได้นะครับ แอดว่า เล่นวัน ละตัวสิบ่ดีก็เล่นหลายคู่บ่พี่น้อง นี่นะครับ แอดเว้าสู่ฟังหรอกว่าหามักหาอยาก เอาไปพิจารณาคำเว้าแอดนะครับ เล่นมือละตัวคือเฮาวิ่งเอานะครับ วิ่งนี่แอดว่า สิมีเปอร์เซ็นต์ สิพลาดหน่อยอยู่นี่ครับ สมมติว่ามื้อนี้แอดให้วิ่งเก้านะครับ ถ้าโลดก็หลายคู่คนเนาะพี่น้องเนาะ หลายคู่ลงทุนหลายเด้ครับ ถ้าเฮาสมมติว่าเฮามักคู่ใดคู่หนึ่งเฮาก็เอาซะจักคู่หนึ่ง หรือสองคู่สามคู่ สองหางสองหางสามหางที่เฮาชอบนะครับ แล้วเฮาก็มาวิ่งใส่เอานะครับ อันนี้พูดถึงผู้อยากลงทุนหน่อยนะครับ โอกาสพลาดก็สิบ่ ปานใดนะครับอันนี้ก็แอดก็เว้าสู่กันฟังซื่อดอกว่าหาลังเทียเก็บไปคิดพิจารณาเบิ่งนะครับ เพราะว่าวิ่งนี่เฮาก็สมมติว่าเฮาวิ่งบนมันบ่ บนมันก็มีอยู่3ตัวเนาะ มันก็สิสามารถลุ้นได้3ตัวพุ่นเนาะสำหรับบนนี่แอดเว้าผิดหรือเว้าถูกครับนี่ ถ้าผิดก็ คอมเมนต์เด้อครับ ถ้าวิ่งบนมันมีอยู่3ตัวมันบ่ครับ โอกาส เฮาก็มีหลายนะครับหนากว้างนะครับ ลงทุนหน่อยโอกาสพลาดหน่อยนะครับ สำหรับแอดมือนี้ให้ฟันธงนะครับ แมนว่าแมนอย่าว่ากันสำหรับแอดมือนี้ให้เก้าครับ เก้าเด้อวิ่งเก้าได้เลยครับ เก้า สำหรับครูนะครับ เตรียมจดเลยครับ วงกลมมาเลยครับวิ่งเก้า วิ่งเก้าไว้หัวเลยครับวิ่งเก้า สำหรับครูนะครับ ยัดที่ท่วนซาซาให้จดได้ท่านนะครับ19 59 89 95กลับแล้วเด้อ59 95กลับเลยแล้วกลับกันแล้วนะครับ92 94 97 90โตเน้นครับ94 97 90นะครับโตเน้นนะครับโตเน้นคือ94 97 90ถ้าอยากกลับก็กลับเอาเด้อครับ94 97 90ก็คือสิจำได้อยู่นะครับ วิ่ง9วิ่ง9นะครับ ถ้าต้องการรูดก็คือรูดเก้านะครับมีแต่เก้าอยู่แล้วล่ะของแอดมือนี้นะครับ เซียนอีกท่านหนึ่ง เพิ่นให้มานะครับ ต่อไปอยู่ในซองร้อยแล้วร้อยอีกนี่ทุกวันนะครับสิให้แค่ มือละหลักนะครับ สมมุติว่ามือนี้ได้เก้าแอดก็สิให้ติดเก้าเท่านั้นนะครับ คือเก้ามาแรงนะครับสำหรับมือนี้นะครับเบิ่งสิแมนบ่ เซียนเพิ่นให้ว่าเก้ามือนี่คือเก้านะครับ บ่ต้องไปมากมายนะครับ เก้าเท่านั้นนะครับ19 59 89 95 92 94 97 90วิ่งรูด 9ครับพี่น้อง สุดท้ายนี้ก็ขอให้ พี่น้อง FC ทุกท่าน ถูกหวยเรื่องเงินนะครับสุขภาพจิตสุขภาพกายแข็งแรง ถูกหวยเรื่องเงินกันทุกคนครับครับสวัสดีครับ